หลังจากที่ได้ดู teaser นะครับของ โฟร์ Kings ภาค สอง ครับมาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากที่เราได้ดู teaser ไปแล้วนะครับเราอยากดูหนังเรื่องนี้เพราะอะไรกันบ้างครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกกันนะครับว่าทำไมถึงต้องไปดูหนังเรื่องนี้ครับ อย่างแรกเลยครับที่คุณต้องไปดูนะครับนี่คือความเท่ของโฉมหน้านักแสดงแต่ละคนนะครับไล่มานะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แหลมสมพลนะครับแสดงในบทบางกนกครับภาคนี้เด่นกว่าใครเพื่อนเลยนะครับใน teaser นี่พี่แหลมนี่ต้องไปดูนะครับโคตรเท่ครับไว้หนวดนะครับไว้เคราทรงผมนี่พี่แหลมนี่คือทรงเด็กช่างได้เลยครับส่วนที่เหลือนะครับแก๊งพี่แหลมนี่ก็จะมีคุณเฟยนะครับคุณเฟยนี่ก็ถือว่าเท่ด้วยนะหลังจากที่แกไว้หนวดไว้เคราลุคนี้ถือว่าได้เลยครับลุค bad boy ครับยังมีใครอีกแล้วครับมีคุณทูศรีราชอ่ามีคุณบิ๊กดีเจราดคุณบิ๊กดีเจราดไม่ต้องพูดถึงครับภาคแรกนี่การแสดงเป็นญาติเด็กบ้านนี่โอ้โห ไม่มีใครแสดงได้ดีไปกว่าแกอีกแล้วนะครับเสียงหัวเราะความกวนตีนนี่แกนี่สุดยอดจริงๆครับส่วนที่เหลือนะครับเนี่ยดูแต่ละคนแต่ละคนครับพี่โจ๊กอัครินทร์นี่ก็มาปรากฏตัวในภาคนี้ด้วยนะครับยังมีคุณไทม์ไทยด้วยนะครับที่ถือว่าอยู่ในฝั่งของถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะอยู่ของทางชนนะครับก็ถือว่าเท่มากแต่ละคนนะครับนี่ดูว่านักแสดงแต่ละคนยังไงคุณต้องไปดูเลยครับนักแสดงแต่ละคนสุดๆจริงๆครับ ส่วนหนังนี้ก็ต้องบอกว่าเดือดอย่างแน่นอนครับเพราะเปิดฉากของ teaser มาครับเนี่ยดูครับภาพบนนะครับมาด้วยมีดสปาร์ต้ามีดไม่รู้กี่ประเภทต่อกี่ประเภทครับและมีระเบิดด้วยนะครับที่ป้ายรถเมล์ครับมันบ่งบอกว่าหนังเรื่องนี้นะครับยังไงก็เดือดและก็มันเข้มข้นกว่าภาคเดิมแน่ๆเลยครับ และนี่อีกหนึ่งฉากสำคัญครับมีอาจารย์ท่านนี้นะครับพูดขึ้นมาว่าเด็กเหี้ยๆแบบนี้มันต้องอบรมด้วยส้นตีนครับโอ้โหครับพอเห็นประโยคนี้อยากรู้เลยนะครับว่าในหนังเรื่องนี้ครับอาจารย์คนนี้จะต้องเจอกับอะไรบ้างครับเจอกับเด็กช่างแล้วถ้าเกิดเด็กช่างได้ยินคำแบบนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับน่าสนใจมาก ส่วนนี้นะครับก็คือการรวมแก๊งกันของแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายนะครับดูครับเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับรูปร่างนี่ผมชอบมากนะหัวหน้าแก๊งนี่เป็นพี่แหลมนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยลูกสมุนนะครับโอ้โหถือว่าอยากดูเลยครับว่าแต่ละแก๊งแต่ละแก๊งนี่มันจะเท่ขนาดไหนฮะ นี่ครับอย่างที่บอกไปนะครับฉากนี่คุณไทม์ไทยนะครับมีพี่โจ๊กอัครินทร์มีพี่แหลมนะครับมีคุณบิ๊กดีเจอราดครับโอ้โหนี่แต่ละคนถือว่านักแสดงนี่ที่เลือกมานี่ทรงเด็กช่างทุกคนเลยครับ ส่วนอีกหนึ่งฉากที่น่าสนใจนะครับก็จะมีแก๊งของพี่แหลมนะครับไปเยี่ยมเพื่อนที่โรงพยาบาลนะครับแล้วเพื่อนก็พูดขึ้นมาว่าเปลี่ยนจากการเอาคืนให้กูเปลี่ยนเป็นเอาทุกอย่างของกูคืนมาได้ไหมวะเอออันนี้ก็น่าสนใจนะครับคืออยากรู้ว่าเขาโดนอะไรถึงต้องเข้าโรงพยาบาลและเพื่อนๆจะแก้แค้นหรือว่าจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นในหนังครับก็อยากรู้นะครับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับฉากนี้ครับ ส่วนนี้ครับเด็กช่างก็ต้องคู่กับวงดนตรีครับแล้วรอบนี้นะครับเป็น alternative ยุค เก้าสิบ อย่างแท้จริงครับพี่ป๊อตโมเดิร์นด็อกครับหลังจากภาคแรกนี่เป็นหินเหล็กไฟครับแต่ว่าภาคนี้ครับอยากไปดูนะครับว่าความสมบูรณ์แบบแล้วก็บรรยากาศของคอนเสิร์ตในยุค เก้าสิบ มันจะเป็นอย่างไรครับแต่ว่าดูจากภาพด้านบนครับเห็นไหมพี่ป๊อตออกมาร้องเพลงแล้วก็เรื่องของไอ้ตัวอักษรฟอนต์ตัวอักษรต่างๆบรรยากาศนี่ก็ถือว่า โฟร์ Kings ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับอยากเห็นฉากนี้มากครับฉากคอนเสิร์ตครับ ส่วนนี้ก็เป็นฉากต่อสู้แล้วครับโอ้โหรอบนี้ถือว่าพี่แหลมนะครับแกก็เด่นกว่าใครเพื่อนเลยครับแล้วก็ฉากต่อสู้ได้ดูใน teaser ครับก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ฉากต่อสู้นี่เข้มข้นแล้วก็ภาพสวยงามอย่างแน่นอนครับ ก็ต้องบอกว่าเห็นจาก teaser แล้วนะครับอยากไปดูมันวันพรุ่งนี้เลยนะครับสำหรับ โฟร์ Kings ภาคสองครับโดย โฟร์ Kings ภาคสองครับย้ำอีกทีแล้วกันนะครับจะเข้าฉายทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยนะครับในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับยังไงก็พลาดไม่ได้ครับบอกเลยครับเรื่องนี้เท่มันสนุกอย่างแน่นอนครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากการได้ดู teaser ครับอยากไปดูหนังเรื่องนี้หรือเปล่านะครับแล้วคิดว่าตัวแสดงตัวไหนเท่ที่สุดอยากไปดูใครมากที่สุดในหนังเรื่องนี้นะครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันหน่อยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ